สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ว่าตอนนี้นี่ผมมาอยู่ตรงบริเวณของ สถานีรถไฟฟ้าบางกะปินะครับก็เป็นหนึ่งในเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับซึ่งเพิ่งเปิดให้บริการในปี 2566 นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมา รีวิวการเดินทางครับจากจุดของ สถานีบางกะปิตรงนี้นะครับ แล้วก็จะใช้เส้นทางบริเวณจุดตรงนี้ครับเห็นสกายวอล์กด้านหน้าที่ผมชี้อยู่นะฮะก็จะเป็นสกายวอล์คครับที่จะ เดินทางเชื่อมต่อไปยังห้างสำคัญที่ตั้งอยู่ใกล้ๆก็คือห้างเดอะมอลล์บางกะปินะฮะ ก็ตรงด้านหน้าตรงนี้นี่จะเป็นถนนลาดพร้าวนะครับเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นถนนสำคัญนะที่ตั้งอยู่ในเขตบางกะปิของกรุงเทพมหานครนะฮะตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นช่วงเวลา 16 นาฬิกาพอดีครับก็ตรงกับช่วงประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะฮะ นะครับบรรยากาศของ สถานีบางกะปิครับในช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคมครับก็มีแดดออกแจ่มใสเลยนะฮะ ตรงด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของห้างแมคโครนะครับก็บริเวณรอบๆสถานีรถไฟฟ้าบางกะปิเนี่ยก็ถือว่า จะเป็นที่ตั้งของพวกห้างสำคัญต่างๆแล้วก็พวกพื้นที่เขตชุมชนแล้วก็พวก ห้างใหญ่ทั้งห้างเดอะมอลล์บางกะปิโลตัสบางกะปิพวกนี้ครับแล้วก็มี แมคโครลงด้านนี้ด้วยนะฮะ ก็การเดินทางไปเนี่ยก็จะใช้บริเวณจุดของทางออกที่3นะฮะ เนี่ยบริเวณด้านหน้านี่เขามีป้ายเขียนนะครับ บริเวณจุดทางออกที่3นะครับ ส่วนตรงด้านนี้ก็จะเป็นทางลงนะฮะตรงนี้นี่จะเป็นจุดของลิฟต์นะฮะ ส่วนตรงนี้นี่จะเป็นบันไดเลื่อนนะแต่เป็นเฉพาะทางขึ้นนะครับผมจะใช้จุดของ เป็นบันไดที่เป็นขั้นๆนะครับในการเดินที่จะไปสู่ทางเดินของสกายวอล์กนะครับ ก็สำหรับสกายวอล์กที่จะเชื่อมต่อจากสถานีบางกะปิไปยังห้างเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยก็เพิ่งเปิดให้บริการครับ เพิ่งเปิดให้บริการแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่นะ ครับจุดของห้างแมคโครนะครับ ก็มีลานจอดรถที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ เนี่ยตั้งอยู่ติดกับทางด้านของสถานีบางกะปิเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนตรงนี้นี่เราจะเห็นนะครับเป็นจุดของ สถานีรถไฟฟ้าบางกะปินะครับก็เป็นหนึ่งในเส้นทางของ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันเรื่อยๆครับ นะครับตรงนี้นี่เขาก็จะมีป้ายเขียนบอกนะครับ ทางเดินเชื่อมต่อห้างเดอะมอลล์แล้วก็เป็นน้อมจิตนะครับ นี่ครับเดินตรงด้านฝั่งนี้นะครับด้านหน้าก็คือจุดทางเดินสกายวอล์กนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่เดินเท้าแล้วก็ผู้ที่ผ่านสัญจรไปมานะครับ ที่จะเดินทางระหว่างสถานีรถไฟฟ้าบางกะปิกับห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ เดี๋ยวเรามาเดินเลี้ยวขวานะครับ ตรงด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นจุดของทางเดินสกายวอล์คครับที่เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ ก็รู้สึกว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบ 100% นะครับสำหรับทางเดินสกายวอล์คที่เชื่อมจาก สถานีบางกะปิมายังห้างเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยยังมีจุดที่เขาต้อง renovate หรือว่าสร้างเพิ่มเติมนะครับก็คือจุดของสะพานหรือว่าทางที่จะเชื่อมต่อเข้าสู่ห้างนะครับตอนนี้นี่ยังไม่มีนะ ถ้าเราไปสังเกตพวกสกายวอล์กตามที่ต่างๆตรงบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าในหลายแห่งเนี่ยก็จะมีทางด้านของทางเดินที่จะเชื่อมเข้าสู่ห้างได้ทันทีเลยครับ แต่ตรงที่เดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยยังไม่มีครับแต่ก็ในอนาคตครับก็คงจะมีการสร้างนะครับ ส่วนตรงด้านขวามือตรงด้านนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งจุดสำคัญนะที่ตั้งอยู่ในย่านบางกะปิตรงนี้ครับก็คือตะวันนานะฮะ นี่ครับมีคำเขียนภาษาอังกฤษด้านหน้าคือตะวันนาครับ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่ง ขายของก็ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับห้างเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็มีชื่อเสียงมาหลายปีนะครับสำหรับบริเวณตะวันนานะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าบางกะปินะฮะ ครับตรงพื้นที่ตรงด้านนี้ก็จะเป็นจุดของถนนลาดพร้าวนะฮะ แล้วก็จะมีบริเวณเป็นทางแยกครับตรงนั้นเนี่ยจะชื่อว่าแยกแฮปปี้แลนด์นะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ในเส้นทางจากสถานีรถไฟฟ้าบางกะปินะครับไปยังห้างเดอะมอลล์บางกะปิ นะครับก็มีผู้คนเดินก็ประปรายนะครับ บรรยากาศในช่วงเวลาประมาณ 16:05 น.นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้างใหญ่นะครับแล้วก็ ห้างสำคัญนะครับที่ตั้งอยู่บริเวณถนนลาดพร้าวในเขตบางกะปิของกรุงเทพมหานคร นะครับเดินชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ ในเส้นทางจากสถานีรถไฟฟ้าครับมายังห้างสรรพสินค้านะครับ นะครับก็อยู่บริเวณตรงนี้ครับจุดบริเวณด้านขวานะครับสำหรับ ห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นทางแยกนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นแยกแฮปปี้แลนด์ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยไม่นานนะครับสำหรับ จุดของสถานีรถไฟฟ้าบางกะปิแล้วก็เดินบนสกายวอล์คมายังห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ เดินกันเพลินๆแล้วก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นสะพานที่จะเดินข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ เนี่ยตรงด้านหน้านี่ก็จะมีพวกคนมาขายพวก พวงมาลัยนะครับว่าในพวกวันพระอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จุดของบริเวณ ทางลงนะฮะ นี่ครับก็อย่างที่ผมบอกไปครับยังไม่มีสะพานที่จะเดินเชื่อมต่อเข้าห้างครับก็ลองใช้บริเวณทางลงตรงจุดนี้นะฮะ แล้วก็เดินเข้าสู่ ประตูของห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็จะเป็นบริเวณชั้นล่างนะครับ นี่ครับลงมาเราก็จะเจอกับพวก บรรยากาศของป้ายรถเมล์หน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปินะฮะ ตรงบริเวณด้านหน้าห้างเนี่ยก็จะมีพวกรถโดยสารสาธารณะมากมายเนี่ยจอดเรียงรายกันนะครับ เนี่ยรถสองแถวแดงรถเมล์นะครับ รถเมล์สาย96รถเมล์สาย182รถเมล์สาย145นะครับ ส่วนด้านตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของรถตู้นะ เนี่ยครับ ก็จะเป็นจุดของป้ายรถเมล์นะฮะ แล้วก็จุดของบริเวณ ด้านหน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะเดอะมอลล์ ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับเปิดให้บริการทุกวัน นี่ครับ ก็ประตูทางเข้านี่ก็ รู้สึกว่าสามารถเข้าได้หลายทางนะฮะ ก็ถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ เป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าในเครือของเดอะมอลล์นะ โอ้ด้านหน้านี่เป็นร้านอาหารบอนชอนครับร้านอาหารเกาหลีนะ นะครับบรรยากาศของ ห้างเดอะมอลล์บางกะปิครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งที่ผมถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็เป็นจุดการเดินเท้านะครับจากเส้นทางของสถานีรถไฟฟ้า บางกะปินะครับมายังห้างเดอะมอลล์บางกะปินะ เอาครับสำหรับเรื่องราวของการเดินเท้านะครับจาก สถานีรถไฟฟ้าบางกะปิครับแล้วก็เดินบนสกายวอล์คครับมายังห้างเดอะมอลล์บางกะปิก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ